ผ่านพ้นงานแถลงข่าวไปอย่างเป็นทางการ เปิดตัวโครงการผู้นำอวกาศระดับโลก Global Space Leadership Program ภายใต้คอนเซปต์ เน้นการเข้าถึงพื้นที่สำหรับทุกคน Space Access for All เพื่อร่วมกันผลักดันและยืนหยัดความมุ่งมั่นที่จะเกี่ยวข้อง เพื่อขยายความร่วมมือระดับโลก โดยการสร้างภารกิจร่วมกัน เพื่อการจุดประกายแรงบันดาลใจ ส่งเสริมความหวังและปลูกฝังความรู้เพื่อคนรุ่นใหม่ โดยภายในงานได้มีการแต่งตั้งยุวทูตเพื่อสันติภาพ มีหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมสันติภาพ เพื่อเข้ารับการเรียนรู้ด้านวิชาการและเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้มีความพร้อมทั้งกายและจิตใจในการปฏิบัติหน้าที่ และเพื่อปลูกจิตสำนึกและบุคลิกภาพการกล้าแสดงออกโดยสร้างความสามัคคี และเผยแพร่วัฒนธรรมสันติภาพในระดับนานาชาติ ซึ่งภายในงานมีบุคคลสำคัญทั้งภาครัฐภาคเอกชน และภาคีเครือข่ายเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉัน ดร.พินิตาชัยชนะค่ะ ประธานสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ UNPKFC ค่ะ ได้ร่วมจัดกิจกรรมนะคะ ร่วมกับสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้านะคะ แล้วก็อยู่ในส่วนของ Himalayan Space Center ค่ะ แล้วยังจะมีในส่วนของ UNA USA สาขาแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา Adventure of Humanity แล้วก็เป็นภาคีเครือข่ายกลุ่มทหารผ่านศึกลูกหลานผู้รักษาสันติภาพทั้งหมดที่มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ค่ะ ซึ่งเราจัดกิจกรรมแถลงข่าวเพื่อเปิดตัวการเข้าถึงทุกพื้นที่สำหรับเยาวชนทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจนสามารถเข้าร่วมโครงการ Global Space Leadership Program โดยหลักสูตรนี้นะคะจะถูกจัดโดย ทูต ค่ายอวกาศขององค์การ NASA ค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งครั้งนี้นะคะเราจะมีการจัดร่วมเฉลิมฉลองนะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ของพวกเรานะคะ ที่จะมีการครบ 6 รอบนะคะ ซึ่งครั้งนี้องค์กร โครงการ Global Space Leadership Program ค่ะ เราได้จัด 6 รอบเช่นเดียวกัน 6 รอบนี้ก็เยาวชนจะได้รับทักษะนะคะ การเรียนรู้ถึง 6 รอบนะคะ โดยโรงเรียนสตรีวิทย์ 2 ค่ะ จะเป็น ผู้ร่วมกิจกรรมนะคะ แล้วก็สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้านะคะ รวมถึงภาคีเครือข่ายที่จะมาร่วมเป็นแม่งานหลักในการจัดกิจกรรมให้เข้าถึงถึง 6 รอบ รอบละ 600 คน รอบละ 500 คน รวมจำนวนทั้งหมด 3,000 คนในครั้งนี้นะคะ ที่จะเป็นการเฉลิมฉลองสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระเกียรติท่านค่ะ วันนี้นะคะก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มาทั้ง วันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ได้รับภาคีเครือข่าย ไม่ได้รับการสนับสนุนที่ดีนะคะ จากหลาย ๆ สถาบันนะคะ หลาย ๆ องค์กร แล้วก็หลาย ๆ ภาคีเครือข่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ วันนี้นะคะก็ขอให้ท่านดรนะคะ ท่านดรทิติมาหล่อพิพัฒน์ได้มาเป็นประธานเปิดงานให้กับโครงการเนื่องจากว่าท่านมีคุณสมบัตินะคะ และได้รับเป็นมติเป็นเอกฉันท์ว่าท่านเหมาะสมนะคะที่จะเข้ามาขับเคลื่อนโครงการนี้ เนื่องจากท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ภายใต้กรอบของสหประชาชาติ ซึ่งวันนี้เราเข้าตรงกับข้อ 4 นะคะ ซึ่งเป็นในเรื่องของความเท่าเทียมทางด้านการศึกษา ซึ่งนำหลักสูตรนาซาให้มาเข้าถึงเยาวชนทุกคนในประเทศไทย พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านสามารถพาลูกหลานของท่านมาร่วมเรียนโครงการนี้ได้นะคะ ค่ะ วันนี้ขอให้ท่านประธานเปิดงานได้กล่าวความรู้สึกสักนิดนึงค่ะ
ค่ะดิฉันในนามของนายกสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้านะคะ ดร.ทิติมาหล่อพิพัฒน์ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธาน UNPKFC แล้วก็หน่วยงานต่างๆของระดับโลกทั้ง NASA ด้วยที่มาช่วยกันทำให้โครงการดีๆนี้เกิดขึ้นกับเยาวชนไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากตรงตามวัตถุประสงค์ของสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าที่เราจะทำงานทางด้านวิชาการด้วยให้กับบุคคลต่างๆให้ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม แล้วก็สิ่งหนึ่งก็เป็นนโยบายที่ดีมากในการที่เราจะให้เยาวชนได้ออกแบบอนาคตของตนเองในวันข้างหน้ารวมทั้งปัญหาของ climate change ต่างๆ การลดโลกร้อนหรือว่า ปัญหาทางอวกาศต่างๆ ให้เด็กได้เข้าถึงและให้เขาได้รู้ว่าเขาต้องทำอย่างไรในวันนี้เพื่อวันหน้าในอนาคตของเขา โดยเฉพาะในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ เราได้ร่วมมือกับมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนาและบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดนะคะ จัดการอบรมขึ้น1ครั้งที่อาคาร Bangkok Tower นะคะ แล้วก็ท่านก็ให้การสนับสนุนอนุเคราะห์เราเป็นอย่างดี ก็จะเป็นการอบรม โครงการที่เกี่ยวข้องกับการเข้าถึงอวกาศนี้ โดยที่จะมีท่านวิทยากรของ NASA มาเป็นผู้อบรมโดยตรง แล้วก็ฟรีนะคะ ให้กับ ลูกหลานของ สมาชิกสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าทุกท่านนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะยังไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังจะมีในส่วนของการแต่งตั้งนะคะ นางสาวนะคะรังสีมาทองพันช่างนะคะ อยู่ขวามือของดิฉันค่ะ ซึ่งท่านจะได้รับบทบาทหน้าที่ตำแหน่งในฐานะนะคะ เป็น ผู้อำนวยการประจำประเทศไทยนะคะ ทุกโครงการแล้วก็ท่านยังมีหน้าที่ในส่วนของเป็น Project Manager เป็นผู้จัดการโครงการของ Global Space Leadership Program ด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้รับการแต่งตั้งโดยประธาน CEO และผู้ก่อตั้งโดย Himalayan Space Center นะคะ และเป็น ทูตค่ายอวกาศขององค์การนาซาสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ก่อตั้งท่าน ร่วมกับดิฉัน ดรพินิตาชัยชนะในฐานะรองประธาน Southeast Asia ของ Himalayan Space Center ในอีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะคะ วันนี้ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ อยากจะให้ท่านนะคะมาในเมืองไทยครั้งนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรก ไม่ใช่โอกาสแรกนะคะ แต่เรามากันหลายครั้งแล้ว แล้วครั้งนี้มิสเตอร์อัลโฟสนะคะไม่ได้มาคนเดียวพาทีมงานมาด้วยค่ะ
So we are here to
Little important for young generation
inspire the young generation.
อาจารย์เตรียมแปลนะ
เรามาที่นี่นะเพื่อที่จะปลูกฝังเด็กเยาวชนของคนไทยในประเทศไทยครับ
Nothing can be special rather than celebrating King's birthday. On the same week, we are having a space program for more than 3,000 students.
มันเป็นมงคลที่ดีนะฮะสำหรับผมเนี่ยที่ได้มาในประเทศไทยและได้เริ่มงานเมื่อเราเฉลิมฉลองนะฮะ 72 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ครบ 6 รอบนะฮะ
So King's six cycle will be celebrated with the six different groups for the programs, space programs.
ของพระเจ้าอยู่หัวนะ 6 รอบของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยที่เราจะเฉลิมฉลองในเดือนหน้านี้นะฮะเราก็จะมีโปรแกรมทั้งหมดนี้6โปรแกรมทั้งหมดนะฮะซึ่งที่จะเข้ากับการเฉลิมฉลองของคนทั้งประเทศ
We will be having the programs with following in mind the green technologies, especially environmental friendly technologies, and also sustainable development programs, so that the young generations in the same week of King's birthday, they can remember their whole life.
เราจะมีการจัดโปรแกรมนะฮะการสอนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง Green Revolutionary ก็เกี่ยวกับเรื่องการที่ให้ประเทศไทยเนี่ยมีความเขียวนะฮะหรือมีความอุดมสมบูรณ์ในประเทศไทยและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยจะมีให้การศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอวกาศในประเทศไทยนะฮะเพื่อที่ให้เยาวชนของประเทศไทยเนี่ยรู้สึกและก็จะจดจำไปตลอดไปเพราะมันจะอยู่ในเวลาเดียวกันที่เราเฉลิมฉลอง6 รอบนะฮะครบ6 รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
It's a golden opportunity for our international participants also, those who are coming to attend the programs for King's birthday celebration and also the space programs. So this time, having the Thai flag in their uniforms and also in Thai people's keeping their flag in heart and preparing themselves for the next generation's space technology and leadership.
ก็มันเป็นการเรื่องที่ดีนะที่เราจะได้เริ่มกิจกรรมของเรานะฮะในช่วงระยะเวลานี้ แล้วก็เยาวชนไทยต่างๆเนี่ยเมื่อเราเฉลิมฉลองของพระเจ้าอยู่หัวแล้วเนี่ยเราทุกคนก็จะมีธงไตรรงค์ในมือเรานะฮะก็เช่นเดียวกันเนี่ยในเวลาเดียวกันเนี่ยธงไตรรงค์นั้นก็อยู่ในจิตใจของเราด้วยในเวลาเดียวกัน และเราจะได้มีความรู้ความสามารถในเวลาเดียวกันด้วย
This time we are not only collaborating the technologies, we are sharing our feelings for the King's birthday and also praying for his long life and his dream country to be in futures for the Thailand will rock the world in space.
คราวนี้เรามานะฮะก็เพื่อมาเฉลิมฉลองนะฮะ72 พรรษาของพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็จะให้ทุกคนนี่นะฮะมีความระลึกถึงนะไม่เพียงแต่ในด้านเทคโนโลยีอย่างเดียว นอกจากนั้นเนี่ยอยากให้เยาวชนทุกคนนี่นะฮะจะมีการที่จะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความจงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัวในเวลาเดียวกัน
So keeping in the mind of space for all and access for all, anyone can access from the village, from the town, from the mega city. Everyone will be in a group, in a teamwork, and we have a big missions to develop this country within 10 years.
ทุกคนนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนก็แล้วแต่นะฮะระดับที่ด้อยโอกาสหรือนักศึกษาที่ไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสที่จะมาพัฒนาตัวเองนี่นะฮะมันก็จะเป็นโอกาสดีสำหรับเด็กเหล่านี้เนี่ยนะที่เข้ามาในโปรแกรมที่เราได้จัดไว้นะฮะเพื่อที่ได้พัฒนาตัวเอง มันจะไม่มีการที่จะแยกออกว่าความรวยความจนนะฮะความหลั่งเลื้อนเนี่ยนะจะไม่มีเด็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมของเราเนี่ยมันโปรแกรมสำหรับทุกคนเพื่อพัฒนาเยาวชนโดยเฉพาะอย่างแท้จริง
ค่ะโอเค
So media is the fourth wings for a development country. So we need your help to reach the poor people, for the next generation, even in a small village, in a hills or near the seaside. So
ครับก็ท่านทุกท่านนะฮะก็เป็นผู้นักข่าวผู้สื่อข่าวทั้งหมดนี่นะก็จะเป็นแรงบันดาลใจที่อันสำคัญที่สุดสำหรับในการที่จะพัฒนาประเทศชาติและพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องการที่จะให้เยาวชนของเรานี่นะฮะพัฒนาขึ้นในการศึกษาและในการที่จะให้การศึกษาต่อๆไปในอีก10 ปี
วันนี้นะคะที่มีการแถลงข่าวเพราะว่าทุกๆท่านน่ะล้วนเป็นกระบอกเสียงนะคะขอให้สื่อมวลชนทุกท่านนะคะนำความสำคัญตรงนี้ในเรื่องของหลักสูตรตรงนี้นะคะให้เข้าถึงเด็กๆที่ยากจนในพื้นที่ลับที่ไม่สามารถจะเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมแบบนี้ได้นะคะเป็นโอกาสแล้วนะคะที่เด็กทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้สภาพภูมิอากาศข้างนอกเพราะว่าสภาพภูมิอากาศนอกโลกเนี่ยล้วนแล้วเป็นผลกระทบโดยตรงกับมนุษยชาติทั่วโลกนะคะเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีเรียนรู้ด้านสภาพภูมิอากาศเรียนรู้สิ่งนอกโลกที่เราเข้าไม่ถึงวันนี้นะคะเรานำหลักสูตรระดับโลกเข้ามาถึงเยาวชน ของเรานะคะ เริ่มจากประเทศไทย 3,000 คนนี้มั่นใจว่าจะเป็น Impact อย่างแรงกล้าที่จะกระเพื่อมให้ถึงเยาวชนอย่างทั่วถึงกันนะคะ บทบาทที่สำคัญในครั้งนี้ของประเทศไทยจะตกไปที่ท่าน Project Manager ของเรานะคะ ที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็น Country Director ของประเทศไทย อยากให้ท่านโชว์วิสัยทัศน์นิดนึงนะคะ ว่าเราจะขับเคลื่อนเดินหน้ากันอย่างไรนะคะ ตรงนี้เรายังจะมีทีมงานของประเทศไทยที่จะมีการแต่งตั้งอย่างต่อเนื่อง ที่จะเข้ามารับผิดชอบโครงการภายใต้การนำของท่านรังสีมาทองพันช่างด้วยนะคะ ให้ท่านกล่าววิสัยทัศน์นิดนึงค่ะ ใกล้จบแล้วค่ะขอบคุณ
ค่ะโอเค โครงการนี้นะคะเราภายใต้คอนเซปต์ของ Space Access to All นะคะ ก็คือเข้าถึงอวกาศสำหรับทุกๆคน เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้จะเหมาะสำหรับเด็กทุกคนและทุกพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ที่มีความเหลื่อมล้ำหรือในพื้นที่ที่มีความเจริญแล้วนะคะ เราเน้นในการที่เข้าถึงในทุกๆคน เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสของเด็กไทยทุกคนที่จะได้เข้ามาเรียนรู้ เพื่อที่จะจินตนาการอวกาศของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ก็ขอเชิญชวนบุตรหลานของแขกผู้มีเกียรติและบุตรหลานของสื่อมวลชนได้เข้ามาเรียนด้วยกัน แล้วก็หลังจากจบโครงการนี้เนี่ยเราก็จะมีโครงการอีกมาเรื่อยๆนะคะ ก็ขอให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ติดตามโครงการไปด้วยกันนะคะ เป็นโปรแกรมภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าเรามี translator ให้
จะ มีล่าม
ค่ะ
ดูแลในส่วนของ Southeast Asia แล้วก็รวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ ก็คือว่าโครงการนี้นะคะ เด็กไทยจะได้ประโยชน์ในเรื่องของด้านจินตนาการนะคะ และจิตใต้สำนึกนะคะ ให้กล้าคิดกล้าแสดงออก กล้าเข้าถึงในสิ่งที่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมดยุคแล้วค่ะที่จะ เกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่การศึกษาจะเป็นการศึกษาที่ฟรี และเข้าถึงบุคคลที่เป็นทรัพยากรของโลกก็คือมนุษย์ทุกคนนะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้รับการศึกษาที่ดีนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่วันนี้นะคะ เราดึงภาคีเครือข่ายระดับโลกไม่ว่าจะเป็น นาซานะคะ หลักสูตรจาก NASA นะคะ จาก UNA USA ของแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา รวมถึงนะคะ องค์กรที่ได้รับการมีชื่อเสียงแล้วนะคะ แล้วก็เข้มแข็งระดับโลกก็คือสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้านำโดยท่านดร.ทิติมาหล่อพิพัฒน์แล้วยังมีในส่วนของภาคีเครือข่ายอีกมากมายค่ะ ที่ท่านได้ดึงศักยภาพของทุกคน ผู้ที่มีศักยภาพมา นำโครงการเหล่านี้ให้เข้มแข็งในประเทศไทยให้ทั่วถึงด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ได้รับการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ความเอื้ออนุเคราะห์ แล้วท่านยังเห็นในเรื่องของหลักสูตรนะคะ ที่ไปคล้องจองจากการเรียนการสอน ที่คิดว่าเป็นโปรแกรมโครงการหลักสูตรเสริม ที่จะให้ลูกหลานผู้ที่มีศักยภาพระดับทางการเมืองที่จะไปเป็นผู้นำในอนาคตข้างหน้าเนี่ยได้เข้าถึงตรงนี้ด้วยเพราะว่าเกี่ยวข้องกับการที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะช่วยกันใช้มือพร้อมกันช่วยกันทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น ทุกพื้นที่ดีขึ้น ด้วยการนำพาการศึกษาให้เข้าถึงทุกพื้นที่อย่างมีศักยภาพนะคะ ตรงนี้โครงการเราจะมีการโปรโมทประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ขอให้พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ อย่าลังเลที่จะนำพาลูกหลานของท่านมาร่วมเรียน เพราะว่าต่อไปจากนี้นะคะ บุญกุศลนะคะ ตายไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้นะคะ สิ่งที่เราเอาไปได้ก็คือบุญนะคะ แล้วก็การช่วยเหลือโลกใบนี้ให้ดีขึ้นนะคะ ให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาสิ่งแวดล้อม หรือในอนาคตที่เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างดูไบไม่ควรจะน้ำท่วมก็ยังน้ำท่วม เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่ทุกชีวิตจะต้องเรียนรู้สิ่งนอกโลกแล้วค่ะ อวกาศไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะ เป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นเทคโนโลยี ทุกคนใช้มือถือค่ะ ช่วยกันประชาสัมพันธ์ ช่วยกันทำให้โลกรู้ว่าโลกเรากำลังจะเจอสภาวะอะไร การประชาสัมพันธ์การสื่อสาร มีผลสำคัญกับทุกชีวิต กับทุกสังคมนะคะ ขอฝากพี่สื่อมวลชนไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากมีอะไรนะคะ สามารถติดตามได้ที่ www.unpkfc.org หรือติดตามข่าวนะคะจากทางเพจของสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้านะคะ รวมถึง UNPKFC แล้วก็ภาคีเครือข่ายที่เข้ามาร่วมวันนี้ ก็จะเป็นภาคีเครือข่ายหลักที่จะช่วยประชาสัมพันธ์โครงการนี้อย่างต่อเนื่อง อย่างแบบไม่ย่อท้อด้วยนะคะ แล้วก็หากคิดสิ่งหวังใดก็ขอให้โลกนี้มีแต่ดีขึ้น แล้วก็คุณภาพชีวิตทุกคนดีขึ้นนะคะ ขอให้ทุกท่าน ฝากเนื้อฝากตัว พวกเราฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ